ค้านกาสิโน หัวชนฝา ปิยะชำแหละหมกเม็ด ให้อำนาจนะครับคณะกรรมการล้นนะครับ พลังประชารัฐค้านกาสิโนเนี่ยหัวชนฝาปิยะเนี่ยว่าชำแหละนะครับหมกเม็ดให้อำนาจของคณะกรรมการล้นเกิน ก็เรื่องของนะครับกาสิโนนะครับที่บอกว่าวันนี้นะครับคือ Entertainment Complex นะครับซึ่งบอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่กาสิโนเสรี ไม่ใช่กาสิโนออนไลน์ ไม่ใช่การเปิดบ่อนการพนันเสรี แต่เป็น Entertainment Complex ซึ่งมีกาสิโนอยู่ในนั้นคำถามคือถ้าต้องการเป็น Entertainment Complex แล้วกาสิโนมันมีปัญหาทำไมไม่ตัดกาสิโนออกไป หรือจริง ๆ แล้ว Entertainment Complex เป็นข้ออ้างในการเปิดคาสิโนเสรี หรือโปรดเปิดบ่อนการพนันเสรีต่างหาก บิ๊กป้อมนั่งหัวโต๊ะประชุมกรรมการบริหารมีมติค้าน Entertainment Complex นะครับทุกมิติด้านปิยะชำแหละหมกเม็ดให้อำนาจคณะกรรมการล้นทั้งที่มีกฎหมายนะครับมทดูแลอยู่แล้วเมื่อวันที่